แทนทุกคน1,000แล้วไป สุ่มกัน10 ครั้งต่อไป เฮ้ยโดนัทออกมาทุกคนโดนัทออกมามีโอกาสอยู่มีโอกาสอยู่ common มาก่อนเลยอันดับแรกคุกกี้นักกล้ามขอให้สตาร์ดัสตามมานะเข้าใจไหม โอ้ common ตัวที่2นักกล้ามตัวที่2มึงอะไรเนี่ยสตาร์ดัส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 โอ้โห epic มาแต่ไกล มี super epic โผล่มาอีกตัวได้ไหมอ่ะ คุกกี้มาการอง เฮ้ยสตาร์ดัสสตาร์ดัสสตาร์ดัสสตาร์ epic อีกแล้ว หมดแล้วมั้ง ดูทรงไม่น่าจะได้อะไรมากกว่านี้ละ นักกล้าม ตัวที่3นักกล้าม <laughs> แลอัศวินโอเค common อีกแล้วเหรอ นี่มันนักกล้ามนางฟ้าโอเค เฮ้ย อะไรเนี่ย มึงบักปะเนี่ย เฮ้ย what นักกล้ามอีกแล้วเหรอเดี๋ยวนะกูมีนักกล้ามกี่ตัวเนี่ยอันเนี้ย what the fuck อะไรวะเนี่ยเอาแต่คุกกี้เราล้วนเลยดีกว่าเดี๋ยวนะมึงมีนักกล้าม4ตัว มี epic 2ตัวเป็นมากะลงกับไอเนี่ยชื่ออะไรวะโกโก้ แล้วก็มีอัศวินกับ นางฟ้านินจาหลงมา แล้วก็มีเศษ1อัน เฮ้ยอ้าว โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวนะอันเนี้ยงงไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลย คุกกี้ออก9ตัวแล้วมีเศษออกมา1ตัวทุกคน อันนี้มัน ตะดึงตึงโปงมากนะ ไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิตมาก่อนนี่ครั้งแรกนี่ถ้าอันนี้มันออกเป็นนางเป็นอีเจ้าหญิงเนี่ย คุกกี้10ตัวนะคือเดี๋ยวมันเป็นไปได้ด้วยเหรอวะ มันมีแบบนี้ด้วยเหรอวะ อันนี้จริงจังนะเนี่ยมันมีแบบนี้ด้วยเหรอ มาลูกสตาร์ดัส
คิดว่าจะได้ครอบครองดวงดาวของฉันในสักวันเหรอ
ได้เข้าห้องแล้วจ้ะ การันตีด้วยไม่ได้สุ่มได้นะเนี่ยการันตี เขาได้การันตี
ใช้เวลาบินข้ามกาแล็กซี่มานานแสนนาน
นานจริงเธอรู้ไหมว่าเรารอเธอมานานมากนะ ใช้เวลาบินข้ามกาแล็กซี่มานานแสนนานนะ รู้ไหมระหว่างที่เธอกำลังบินเนี่ย เศษเกลือที่มันอยู่ใน สะเก็ดไฟของเธอเนี่ยมันกระเด็นใส่หัวฉันเยอะมาก มันแบบว่าเตาะแตะเตาะแตะเตาะแตะหัวเนี่ยแทบจะแตกออกมาเป็นรูปเกลือ นางสตาร์ดัสนางตัวดี ดูดิ ดูดิ เนี่ยมันยังกล้าออกมาให้อ่ะมันกล้าออกคุกกี้9ตัวเศษ1อันมาให้แต่มันไม่ยอมให้สตาร์ดัสมามันให้สตาร์ดัสมาตัวหนึ่งนะตั้งแต่แรกก็จบแล้ว คือปกติเนี่ยมันต้องออกเศษแล้วก็มีคุกกี้แซมๆมาเนี่ยตัว2ตัวเนี่ย2ตัว3ตัวเนี้ย เนี่ย2ตัว3ตัวเงี้ยเนี่ย2ตัวเนี่ยพอมา2ตัวเนี่ย โอ้โห ก็ดีแหละที่มันให้เยอะมันทำให้เศษเราเก็บได้เยอะขึ้นคือเมื่อกี้มัน 4,000 กว่าคือขึ้นไป 5,000 เลยแล้วก็ได้เลยสตาร์ดัสนะจ๊ะ โอเคทำไมไม่รู้สึกว่าดีใจเลยวะ ไม่ดีใจเลยอ่ะที่พูดอะไรมาเนี่ย แม่งเอ้ยอย่างเกลือเลย ขอบคุณที่เสนอทางมา แต่ไม่เป็นไรไม่เติมละ เข็ดมาก ไหนสตาร์ดัส ไหนลูก หนูหล่อมาก เปลี่ยนหน้าดีกว่าไปสตาร์ดัสดีกว่า ทำไมกันนะ ทำไมกัน ทำไมกันนะ ทำไมกัน ทำไมกันนะดูดิ
หากมองจากอวกาศ
เศษเสร็จแล้ว
พวกเราก็เป็นแค่สิ่งมีชีวิตเล็กๆตัวหนึ่ง
ทำไมกันนะทำไมกัน ทำไมกันนะทำไมกัน
รู้แล้วว่าต้องดูดาวเพื่อไปทางไหน
โอ้ยได้ไป54เองเหรอ โอ้โหเก็บอีกยาวๆ หนูมานี่หน่อยนะ ไหนหนูมาเล่น item หนูหน่อย คือซื้อไว้ให้อะลูกนะ ไหนลูก โอ้ยดาวตกโอ้ยดาวตกปุ้งปุ้งปิ้งปุ้งปิ้ง โอ้แปลงร่างเป็นนกโอ้นกอีกอยอุ้ย เฮ้อ ลูกชายคนใหม่ แปลงร่าง มานี่มา นี่มาลงมา ไอ้เราลูกคนนี้นี่อันเนี้ย เอ้ยมีการแสดงโชว์นี่โชว์เล่นดาวนี่โชว์ดึงดาว อะไรซอเบต
ท่องโลกไปไม่หยุด ราวกับฤดูกาลที่ไหลเวียนอยู่ตลอด
มารับเพื่อนเบอ นี่ซอเบตก็มาต้อนรับนะซอเบตเขาเป็น คุกกี้ประจำเมืองนี่นะนี่เป็นเมืองเหมันบ้านของซอเบตนะก็มารับเพื่อนเลยนะโอ้น่ารักที่สุดแล้ว พอสองหนุ่มดูซิหมด screenshot ไปเลยดิ เห็นดูซิคุยกันซิ นี่ทำไมคิดหางติดพื้นหน่อยเหรอหาง ไม่คิดจะขาติดพื้นหน่อยเหรอ เดี๋ยวตารัดโลกจะไปไหน กลับมาก่อนซอเบตเขาอุตส่าห์มาต้อนรับเนี่ย นั่น เดี๋ยวนายอย่าบอกว่านั่นพ่อมด ทำพ่อมดมาอีกแล้วเหรอสตาร์ดัสมาคุยกับซอเบตก่อนเขามาอยู่ด้วยเนี่ย นี่ไงจับตั้งด้วยกันเลย นี่แน่ไม่ให้ลุก <laughs> ไม่ให้ลุก นี่โอ้โหทุกคน นี่แหละสิ่งที่เราทวินหา แต่เบื่อขี้หน้าน้องพ่อมดว่ะฮะ คือพ่อมดเนี่ยเป็นตัวละครที่มันโผล่มาในลูกแก้วเวลาเราเปิดอะนะกดสุ่มอะนะ ทุกครั้งที่พ่อมดโผล่มาคือมันจะไม่มีตัว epic นึกออกปะแล้วเหม็นขี้หน้าอะไรยังอีตัวเวนเอ้ยนี่ไงไปนู่นเลยไป ไป อุ้ยโอ้ขอโทษลูกอ๋อ ไม่เอาไม่งอนไม่งอนไม่งอนลูกพ่อหยอกเล่นพ่อหยอกเล่นอ๋อพ่อหยอกเล่นพ่อหยอกเล่น พ่อหยอกเล่นพ่อหยอกเล่นโอ้โอ้โอ้ งอนใหญ่เลยโอ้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 ลูกโอ้โอ้โอ้นะโอ้นะโอ้ไม่เอานะไม่งอนนะพ่อหยอกเล่นพ่อหยอกเล่น โอ้โอ้ รูปรูปนะรูปรูป หาชุดให้มันใส่ใหม่ดีกว่า ไอพ่อมดใส่ชุดนี้นะมันเหมือนโนมเลยว่ะ
เมฆสายฟ้าจะลงทันเอง
อ่ะชุดเขียวไหม ชุดเขียวไหม ชุดเขียวก็อ่ะชุดเขียวชุดเขียว ดูสิ เหมือนต้นไม้เลยโอ้ยเอาหลับซะแล้วอ้าวสตาร์ลูกตื่นก่อนลูกตื่นก่อนตื่นก่อนลูกนะ <laughs> เห่อลูกว่ะเฮ้ยลูกน่ารัก ตัวนี้คือ หลุมดำที่เติมพาสมาคือปกติเนี่ยไอ้ลูกๆเนี่ยทุกคนมันจะไม่มีสีนะ มันจะไม่ใช่ไม่มีสีมันจะไม่ส่องแสงแบบนี้นั่นเนี่ยเอามา ปุ๊บ กระบาดเห็นปะแสงมันจะหายไปไว้ทุกคน ทุกอันเลยทุกอันเลย
ไม่หลับเหรอ
แต่ว่าถ้าไอ้พวกเนี้ยมันไปอยู่ใกล้ๆกับ ตัว เนี้ยตัวหลุมดำเนี่ยมันจะมีรัศมีอยู่แดงๆทุกคน ถ้าไม่อยู่ตรงรัศมีเนี่ยนะทุกคน มันจะมีแสงเว้ยนี่เห็นปะมันจะส่องแสงทุกคนอันเนี้ยเป็นเอฟเฟกต์ที่
นี่ มาแตะต้องฉันแบบนี้นะ
ใครแตะแกฮะใครแตะแกไอ้เคฟ เนี่ยสวยทุกคนสวยถ้าใครแบบมีงบนะเติมเลยมาประมาณ400มั้งประมาณ400กว่าบาทเกือบ500คุ้มคุ้มคุ้ม จิงเกอร์เบล ปีเตอร์แพน Here we go แสงจันทร์ไม่ใช่แกแสงจันทร์
แล้วคุณล่ะ ฝันถึงอะไร
อันนี้เป็นพรมแดนที่ผมแต่งไว้ คือตัวละครที่มายืนตรงพรมแดนเนี่ยจะได้เล่นเห็นปะมันจะมีลูกเล่นเหมือนแบบมีคนมาถ่ายรูปแบบเหมือนแบบมีปาปารัสซี่มาถ่ายรูปตอนเดินพรมแดงจริงๆแล้วคือมันไม่มีพวกนี้มันขี้มโน เคทุกคนก็ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนถือว่าเราประสบความสำเร็จนะทุกคนในการเปิดหา Stardust ซึ่งไม่ได้การันตี อ่ะประสบความสำเร็จก็แล้วกันเพราะว่า มีอภินิหารเกิดขึ้นเชื่อจริงๆนะไอ้แบบเนี้ยมันเกิดขึ้นได้ยากมากนะไอ้ที่มันออกมาเป็นคุกกี้9ตัวเนี่ย คุกกี้9ตัวเนี่ยคือเป็นไม่ได้ยากมากคือเมื่อกี้เปิดปุ๊บคุกกี้คืออะฮะ มึง bug ปะเนี่ย common ออกมาเรารัวแล้ว common อีนักกล้ามออกมา 2-3 ตัว4 ตัว มึง bug ปะเนี่ย <laughs> แต่ก็โอเคแหละก็โอเค ก็มันได้เศษทีละ200 200 200ก็เลยว่าเต็มเลยได้ Stardust เลย แม้ว่ามันจะเป็นการการันตีก็ตามนะก็เสียไปเยอะอยู่ พอเถอะเราเลิกว่นเวอร์เรารู้สึกว่าเราเสียใจทำไมเนี่ยทำไมเถอะเราไม่เสียใจหรอกชิไม่เสียใจ ไม่เสียใจหรอก <laughs> โอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวผมไปกันแล้วแหละทุกคนเอาไว้เจอกันนะฮะเจอกันวันพรุ่งนี้วันอะไรพรุ่งนี้วันเสาร์พรุ่งนี้อาจจะได้เจอนะทุกคน
เพื่อเผ่าของเรา
จ้า พรุ่งนี้วันเสาร์อาจจะได้เจอนะทุกคนถ้าเป็นวันอาทิตย์ไม่น่าได้เจอ วันจันทร์ผมหยุดวันจันทร์ผมหยุดวันจันทร์คือเจอเล่นทั้งวันอ่ะพูดเลย
โพลง มันอันตรายนะ
จ้า
เห็นนะ
อยากบินให้ได้สูงๆจัง
เดี๋ยวผมจะไปแล้วนะทุกคน
เวทมนต์ เอ้ย
พอผมจะไปปุ๊บคุกกี้มันกระบูดแทรกอ่ะ <laughs> โอเคไปแล้ว
ไม่มีใครจับฉันได้หรอก
เสียงเรียกจาก
기대 많이 해주세요.
จะแย่งกันพูดทำไมเนี่ย ฮะ แค่จะไปแค่จะปิดไลฟ์จะปิดเกมมันทำอะไรกันไม่เคยคุยกันเลยอุ้ย ใครคุยกันเนี่ย ใครคุยกันก็ไม่รู้อ่ะตรงนี้คือแน่นมากอ่ะเธอแยกย้ายกันหน่อยได้ไหม โอ้โหเอเปโซ มันคุยกับใครวะเอเปโซอ๋อมันคุยกับกล้าหาญ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมไปจริงๆละไว้เจอกันนะฮะทุกคนบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย